ไปออกกำลังกายค่ะ
เรื่องของการออกกำลังกายต้องเชื่อยายอาเธอร์เขานะ
ถ้าเกิดว่าเล่นไม่เป็นจริงๆอะถามคนแถวนั้นได้นะ
เออ
ซึ่ง
นั่น
ฉันเคยถาม รักแท้ ปรากฏว่าเขาบอกว่าเราอะหยิ่งมากเลยนะในฟิตเนสอะ
ไม่ได้
ไม่ได้อีดอกจะออกก็ไม่ได้ออกพออีโอบอกว่าโปรไบโอติกทำงานแล้วเหมือนกัน
หวังว่าพวกเขาคงจะไม่รู้นะ
ว่าเราเป็นเกย์อะ
ใช่
อีดอกแต่หน้าคุณแน่นขนาดนี้เขาไม่รู้ได้ไงวะ
โบทออริจี
จบ
ช่วยด้วยฉันไม่ไหวแล้ว ช่วยด้วยเอาทำไมแล้วไหนบอกเป็นโบทออริจี ตาเธอตามองนี้ค่ะ
อ้าวขอโทษค่ะ
ตามองกล้องค่ะ
อุ้ยเธอแข็งแรงมากเจส้มโอเก่งมาก
อย่าเรียกส้มโอ
เข้ามาแล้วขับเลยเพราะอีดอกโยเสียเวลากับทรงผมนานมากก่อนจะได้เริ่มถ่าย
นะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
คุณเก้งวันนี้มาในมูดใหม่ๆแบบว่าอยู่ๆก็มานั่งเลย
คนก็อาจจะแบบว่างงว่าวันนี้เรามาในลุคอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ผู้ประกาศข่าวหรือเปล่านะ
เป็นไปได้แต่ว่าฉันมองแล้วพวกเราเนี่ยเหมือนเป็นศิลปินมากกว่า
เห็นไหมล่ะ ถูกต้องฉันเนี่ยอารมณ์เหมือนแบบลีเดีย ทำไมเล็บ
กูกำลังจะให้มึงเป็นแบบอุ๊ย Girl Generation ทำไมเล็บมึงแบบว่า
อะไร
ฉันก็ควรจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่มาชา
ไม่ก็ไหนได้อะนะ
ถูกต้อง
ที่ชวนมาวันนี้นะคะก็คือวันนี้พวกเราเนี่ยกำลังคิดว่าเราควรทำคอนเทนต์อะไรดีวะทุกคนก็รู้ว่า activity พวกเราในชีวิตจริงอะมันเป็นความแบบ boy ๆอยู่แล้ว
คือมันไม่สาวเลย
พวกเรามัน boy ๆอยู่แล้ว
พวกเรามาสาวเพื่อเข้าสังคมจริงๆ
<laughs> วันนี้นะคะพวกเราก็เลยชวนกันนะคะจะไปออกกำลังกายค่ะคุณโอริออ
เลิศเกินเฮ้ยการเป็นพี่ชานี่มันยากจริง
ใช่พี่ชาเขาอยู่มาได้ยังไงตั้งถูกยุควะอีเนาะ
ๆใช่ไหม
<laughs> วันนี้การออกกำลังกายของพวกเราก็คือหลายคนเนี่ย DM มา
ถามมากมาย
มากมาย
ว่าอุ๊ยพี่อ่ะมีเคล็ดลับยังไงในการแบบสร้างกล้ามเนื้อให้ดูแบบ
ให้ดูเป็นผู้ชาย
ให้ดูแบบใช่ให้ดูเป็นผู้ชายทางที่จิตใจของพี่มันเป็นผู้หญิงมากๆ
แล้วเธอก็เลยรู้สึกว่าหรือว่าจริงๆแล้วเราก็ควรที่จะทำคลิปเกี่ยวกับแบบออกกำลังกายบ้างวะ
เป็นไปได้เป็นไปได
เห็นไหม้ล่ะก่อนที่เราจะออกกำลังกายเนี่ยเราควรจะคุยกันก่อนว่าอะไรที่เป็นสิ่งจำเป็นก่อนจะไปออกกำลังกาย
ถูกต้องบอกเลยว่าจริงจังมากดูจากดิฉันด้วย เคล็ดลับการออกกำลังกายจริงๆมันไม่ได้มีอะไรมากมายเลยเพียงแค่ว่าเราเนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะไปยิมเช่นการกินยาคุมก่อน1เม็ดไม่ใช่แต่ถ้าเอายาคุมมาสระผมมาได้แบบนี้เลยนะ
ไม่ใช่อะไร เธอจะเล่าให้ฟังว่าคือเธอออกกำลังกายมานานมากแล้วใช่ไหมแบบเป็น10 ปีได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้เธอจะมีประสบการณ์เยอะมากเกี่ยวกับการแบบลองแบบ
ค่ะ
diet ด้วยการอดอาหารหรืออะไรต่างๆจะพยายามไม่โฟกัสนะ
ค่ะ
อดอาหารเลยต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็อ่านงานวิจัยต่างๆด้วยหรือว่าแบบดูพวก influ ด้านการออกกำลังกายต่างๆเขาสอนมาอย่างเงี้ยเว้ยซึ่งสิ่งที่สำคัญจริงๆอ่ะที่จะทำให้เราออกกำลังกายได้แบบจริงจังสุดๆอ่ะนั่นคือการกินไปก่อน
อืมอืมอืม อ่า
การกินอาหารก่อนที่จะไปออกกำลังกายค่ะแต่ไม่ใช่กินแบบอิ่มนะเพราะว่าบางคนอ่ะอยากผอมใช่ไหมแต่ว่าเหมือนแบบอดอาหารมาแล้วก็แบบว่าดันทุลังไปออกกำลังกายไปวิ่งเต็มที่เลย
อืม แล้ววิ่งไวกว่าคนที่แบบว่า <laughs> เป็นนักวิ่งอีกอะ
คนที่กินข้าว <laughs> มันฟังดูเหมือนมันจะทำให้ฉันเผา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 ใช่ไหมการทำแบบนั้นอ่ะมันเป็นการดันทุลังร่างกายตัวเองแล้วมันจะทำให้เราอ่ะยิ่งหิวแล้วเราจะออกกำลังกายได้ไม่นานพอหลังเล่นเสร็จด้วยความหิวโหยใช่ปะไม่ไหวแล้วกูต้องแดกบุฟเฟ่เท่านั้นแล้วเมื่อกี้ที่ฉันบอกว่า
เออ
ทำไมผมมันเปลี่ยนไม่ไหวแล้วกูต้องแดกบุฟเฟ่เท่านั้น <laughs> เมื่อกี้ที่ฉันบอกว่าเราควรจะกินไปก่อนใช่ไหมไม่ใช่ว่าจะกินอะไรก็ได้นะคะเราจะมากินแบบเอ้ยอ้วนๆจุกๆเลยก่อนไปกินเนี่ย
เปลี่ยนคน อืม ไม่ได
ไม่ได้วันนี้คุณเก้งก็เลยอยากจะแนะนำสิ่งนี้ค่ะคุณโอริโอนั่นก็คือ
้ อะไรหรือ ตายแล้ว
นี่เลยค่ะโยเกิร์ตเมจิ
ค่ะ
Double Zero รส white peach ผสมบุกและบาเล่ค่ะ
ว้าว
และที่แนะนำตัวนี้นะคะเพราะว่าเขาอร่อยไม่มีไขมันแล้วก็ไม่เติมน้ำตาลทรายด้วยแล้วแคลน้อยมากแค่60กิโลแคลอรี่เท่านั้นเปิดปุ๊บก็หอมกลิ่น
ค่ะ
white peach เลยค่ะและในโยเกิร์ตนะมีชิ้นบุกแล้วก็ชิ้นข้าวบาเล่ด้วยช่วยให้อยู่ท้องได้ดีเวอร์
นอกจากความอร่อยแล้วเนี่ยในเรื่องของความ healthy เขาก็มีโปรไบโอติกช่วยปรับสมดุลลำไส้และช่วยในเรื่องการขับถ่ายด้วยนะคะคุณผู้ชมนอกจากนี้ยังมีอีก2รสชาติให้เลือกทานรส original สำหรับคนที่ชอบโยเกิร์ตแบบธรรมชาติและรส red berry รสนี้จะมีชิ้นเบอร์รี่และชิ้นธัญพืชด้วย
เห็นไหมล่ะมันเลิศเกินแล้วบอกเลยนะคะว่าใครที่เป็นสาย healthy แล้วก็อยากลดน้ำหนักแนะนำเลยเจ้าโยเกิร์ตเมจิ Double Zero นะคะบอกเลยว่ากินแล้วอร่อยแบบไม่ต้องชดใช้กรัมเลยค่ะ
เลิศ
ราคาถ้วยละ15 บาทเท่านั้นนะคะใครชอบรสไหนก็ไปหาซื้อมาลองได้นะคะ
หาซื้อได้ที่เซเว่นและห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ
เลิศเกิน
ชอน
เย้ แจกช้อนฉันจะวันนี้
งั้นจะเอาอันนี้
เอาเราจะกินอะไร อุ้ยหอมมากมีชิ้นบุกแล้วก็ชิ้นบาเล่อย่างที่เขาเคลมไว้จริงๆนะดูดิเป็นอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
จริง คือมันอยู่ท้องเพราะมีบุกกับบาเล่ด้วยไง
ใช่แล้วแคลมันต่ำเพราะมันไม่มีไขมันแล้วก็ไม่เติมน้ำตาลทรายเพิ่มนะคะมันหวานธรรมชาติอ่ะกลิ่นพีชเลิศเวอร์
นึกออกไหมล่ะ นี่คือเรื่องจริง คุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่าในเรื่องของการออกกำลังกายหรือเรื่องอะไรแบบนี้ต้องเชื่อยายอาเธอร์เขานะเพราะว่า10 ปีที่แล้วอ่ะเขาเป็นคนแรกในกลุ่มนะที่ออกกำลังกายอันนี้เรื่องจริงแล้วตอนนั้นก็โดนแซวสุดฤทธิ์นะ
เห็นไหมล่ะ <laughs> คุณผู้ชมต้องเมาอีดอก
โดนตอนเพื่อนในกลุ่มแบบไปเล่นเวทหรอ
หลายคนเนี่ยทักมาปรึกษาพี่เธอหนูอยากออกกำลังกายแต่หนูไม่กล้าไปเพราะว่าพอเป็นเกย์เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราไม่กล้าเข้าไปที่จะแบบไปอยู่ในกลุ่มที่ไม่มีแต่แบบผู้ชายตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอย่าไปสนใจเข้าไปเลยออกกำลังกายผิดๆถูกๆลองดูก่อนแต่อย่าฝืนตัวเองเกินไปอย่าเล่นให้มันหนักเกินเพราะฉันเคยเกือบตายจากการออกกำลังกายมาแล้ว
เป็น feminine อยากเล่นให้มันขึ้นไวๆอะไรอย่างงี้
ใช่มันจะเล่นหนักเกินคุณผู้ชมคือเล่นท่าที่มันต้องนอนหงายเสร็จปุ๊บยกอันนี้ค่ะ
ตกล่าง
ปกติจะเล่นเป็นท่าแรกแต่วันนี้เสือกเล่นเป็นท่าสุดท้ายปรากฏว่าแรงหมดเว้ยเล่นอยู่แรงหมดอีดอกเก็บขึ้นไม่ไหวอ่ะมันลงมาตรงคออีดอกแล้วก็แบบ แต่โชคดีมันเหลือแรงฮึดสุดท้ายที่แบบพลิกมันลงก่อนอะยกไม่ขึ้นแล้ว
บึก เอาเหรอ
คือมันทับคอเราเว้ยเพราะมันอยู่ตรงนี้แล้วแขนมันไม่ไหวแล้ว ก็เลยแบบต้องพลิกไปด้านข้างก่อนอะเราค่อยให้มันค้ำกับพื้นอย่างเงี้ยค่อยเดินตัวออกมาอย่างเงี้ย
ลงให้ อีดอกแล้วคนแถวนั้นเห็นปะ
นึกออกปะ ปะชีวิต ใช่คนแถวนั้นเห็นแล้วกูอายมาก <laughs> เธอก็เลยเหมือนจะเตือนทุกคนว่าแบบถ้าจะเล่นนะ โดยเฉพาะคนที่ไปเล่นคนเดียวนะพยายามอย่าฝืนตัวเองเกินไปเล่นแค่ที่ตัวเองไหวพอนะคะมันไม่ได้แบบเล่นวันนี้พรุ่งนี้ขึ้นอยู่แล้วมันจะใช้เวลา
ค่ะ อืมอืม อืม ใช่ คือฉันอะเป็นแบบน้องคนที่ DM มาหาเธอนะฉันก็ไม่กล้าเริ่มเล่นก็แซวเพื่อนสาวใช่ไหมแต่ละคนในกลุ่มอะ
เออ เออชอบแซวเพื่อนสาวแล้วพอตัวเองจะเล่นน่ะไม่กล้า
เพราะแต่ละคนในกลุ่มมันก็สาวๆตัวเล็กๆกันหมดเราต้องใส่เอวสูงใส่เสื้อยืดแล้วก็เอวสูงให้มันแบบตัวเล็กๆแล้วก็เต้นเกาหลีนึกออกไหมแล้วพอยาเธออะคนแรกในกลุ่มไปเล่น weight ปุ๊บก็แซวกันแล้วแต่ละคนก็ไปเล่น weight หรอนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยพอถึงเวลาวัยที่เราจะต้องเล่นละเพราะมันเป็นช่วงของ
พอเริ่มปวดหลังแล้ว
มันแล้วมันเป็นแบบอะไรหลายๆอย่างในช่วงของการหากินในเรื่องของอะไรนั่นนี่อะไรเงี้ยฉันเป็นแบบน้องคนนั้นเลยแบบไม่กล้าเล่นแบบกลัวว่าเราอ่ะเป็นไปอีนางตัวจิ๋วเข้าไปในยิมในขณะที่ทุกคนอ่ะกล้ามใหญ่กล้ามแน่นหมดเลยอะไรเงี้ยก็อยากจะบอกทุกคนว่านี่ก็เล่นคนเดียวเหมือนกันตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันก็เล่นคนเดียวอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ากลัวคนสายตามองก็คือใส่หูฟังเดินแล้วก็เล่นของเราเลยยกอะไรไปถ้าเกิดว่าเรากลัวที่จะแบบว่าผิดอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเปิด
เออ อืม ใช่
YouTube ก่อนก็ได้ว่าเอ้ยวันนี้เล่นอกเขาเล่นท่าไหนบ้างจะได้ไม่ต้องเขินเนาะแล้วพอไปถึงปุ๊บก็เล่นตามที่เราศึกษามานั่นแหละ
เออ ถ้าเกิดว่าเล่นไม่เป็นจริงๆอะถามคนแถวนั้นได้นะซึ่ง
มัน
ฉันเคยถาม
รักแท้ อีกแล้ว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 
วันนี้มันก็เลยนำมาสู่ว่าหรือว่าเราจะไปตามหารักแท้ในที่ยิมด้วยดีวะ
มา ได้เลยฉันมันเป็นอะไรที่แบบว่าฉันค่อนข้าง familiar ขอโทษนะครับอันนี้เล่นอยู่หรือเปล่าครับ
อันนี้มันเล่นยังไงอะครับมันเล่นยากจัง
ทำไมเสียงหวานจังเลยอีดอกก่อนจะเข้ายิมเนี่ยควรทานอะไรเพื่อที่จะให้มีแรงในการเล่นด้วยถ้าเกิดว่าเราไม่กินเราไม่อะไรเลยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราไม่มีแรงเนาะซึ่งวันนี้นะคะเราก็แนะนำเลยนะคะเจ้าตัวนี้เลยโยเกิร์ตเมจิ
ใช่
Double Zero นะคะรส white peach บอกเลยว่าอร่อยมากมีชิ้นบุกแล้วก็ชิ้นบาเล่ด้ว
ถูกต้องค่ะ
ย ก็เดี๋ยววันนี้จะยกกันให้ดูไปเลย1,000 เซต
แล้วเราจะไปชุดนี้เหรอ
มึงว่าไง
กูว่ามันน่าอายอยู่นะ
อันเนี้ยไปได้นะสร้างสีสันแต่ถ้าอยากหารักแท้เปลี่ยนเถอะ เปลี่ยนเถอะกูขอนะครับกล้องมุมสูงกูขอร้อง
วันก่อนไปเที่ยวใช่ป่ะแล้วก็เจอคนหนึ่งที่แบบเคยเห็นหน้ากันในยิมว่าคนเนี้ยอุ้ยดูดีเลยแต่ว่าในยิมอะเราไม่เคยคุยกันเลยแล้ววันก่อนมีโอกาสได้คุยกันเว้ยหมายถึงว่าแบบเขาก็มากับเพื่อนเขาอะไรเงี้ยเราก็คุยกันว่าเออเหมือนเคยเห็นในยิมอะไรอย่างงี้เออนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยปรากฏว่าเขาบอกว่าเราอะหยิ่งมากเลยนะในฟิตเนสอะ
ไม่ได้
ไม่ได้หยิ่งแต่มัน boy เข้าใจปะ
ไม่ได้คือเวลาอยู่ในฟิตเนสอะเรา character เรามันเป็นผู้ชายเรากำลังกำยำซึ่งเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแบบ
เฮ้ยแก ขอเล่นแบบนั้นหน่อยอะไรอะ
มันแตกตื่นแต่ถ้าเกิดว่าเจอในผับอะบอกเลย
โอเคงั้นเราไปเตรียมชุดกันดีกว่าค่ะ
หลายคนคิดว่าเอ้ยติพี่เธอก็ไปได้แล้วดีคะอ๋อเพื่อนกูใส่กระโปรงอยู่ค่ะ
อ๋อกูใส่กระโปรงค่ะ เอาไป
ซึ่งกูเปลี่ยนแค่ชุดนะแต่ผมกูเหมือนเดิม
อะไรคะ
ที่เวทที่เรากำลังจะไปเนี่ยมีที่แหกขาที่ฉีกขาแบบนี้ไหมคะ มันเลิศนะอันนี้นะคะเป็นที่ฉีกขานะคะให้เรานั่งตรงนี้แล้วก็เอาขาวางนี้แล้วแหวกออกมาได้เลย่
ใช อ่ะอุปกรณ์สำหรับการไปฟิตเนสนะคะฉันบอกเลยว่ารองเท้าก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าถ้าเราไม่มีรองเท้าที่ดีนะคะเราอาจจะลื่นเวลาเล่นได้นะคะอันนี้พูดเลยถ้ารองเท้ามันมั่นอ่ะถ้าฐานมันมั่นอ่ะเราจะเล่นได้หนักมากขึ้นดังนั้นนะคะเลือกรองเท้าที่มั่นที่สุด
นะคะ อันนี้แหละค่ะที่จะทำให้ไม่ลื่นนะคะแต่จะทำให้โดนตบ อุ๊ยมีคนขับเทสลา
โปรไบโอติกทำงาน
มึงกินเมจิโยเกิร์ตหรือมึงกินยาถ่ายแล้วเนี่ย
แล้วยี่โอเราเตรียมอะไรมาสำหรับฟิตเนสวะ
ก็น่าจะเป็นสเปรย์เซ็ตผมมาเธอให้มันอยู่ทั้งวัน เดี๋ยวฉันไปในลุค boy ๆเหมือนที่ฉันไปทุกวันเลยก็เปลี่ยนเป็นเสื้อกล้ามแล้วก็เป็นขาสั้นแค่นี้เองนะคะเขาเรียกว่าการที่เราไปออกกำลังกายเราต้องการความมาดแมนเข้ามาที่ตัวเพราะฉะนั้นเราเนี่ยควรที่จะแมนก่อนอันดับแรกแล้วเราจะได้ไป
เห็นไหมล่ะ
grab สิ่งที่มันแมนเข้ามาในตัวเรา
แต่ฉันนะกลับไม่เห็นด้วยเพราะจริงๆการสาวก็ออกกำลังกายได้
ก็จริงของเธอแต่ฉันอยากบอยไง
เห็นไหมล่ะ
ถ้างั้นนะก่อนอื่นเนี่ยฉันควรที่จะถอดหัวโขนออกก่อนสักครู่เดียว อันนี้ถอดแล้วที่เหลือผมธรรมชาติแล้วเจอกันนะมึง
พร้อมละ อีดอกจะออกก็ไม่ได้ออกพออีโอบอกว่าโปรไบโอติกทำงานแล้วเหมือนกัน กูไม่ต้องออกไปไหนกัน ช่วยในการขับถ่ายดีจริงๆนะคะกับเจ้าเมจิโยเกิร์ต Double Zero รส White Peach นี้นะคะเลิศเกินออกเดินทางกันค่ะ เย้ พร้อมแล้วสำหรับการ
หารักแท้
ออกกำลังกายค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าที่ยิมไม่มีรักแท้เนี่ยเดี๋ยวเราไปหาต่อละกัน สักที่
เพราะเรามันอยู่ท้องอยู่แล้ววันเนี้ย
ใช่วันนี้เราอยู่ท้องแล้วเราไม่ต้องกินข้าวได้เลยทั้งวันเดี๋ยวเราไปหาต่อไปเรื่อย
diet แบบ LS นะคะไม่ต้องชดใช้กรัมให้มันนานขึ้นนะคะ
ๆนะคะ Do you wanna see? Do you wanna play?
แซ่บอะไรวะ กูแซ่บอะไรนักหนา
มาแล้วค่ะสุดท้ายก็ต้องบอย แต่งหญิงทำผมแทบตาย
เช่นกันค่ะ
มาละพี่เขาจะรู้ไหมนะว่าเราเป็นเกย์ เธอมันใกล้บ้านเธอขนาดนี้เหรอเนี่ย
มันอยู่แค่ตรงข้ามบ้านฉันเอง
เอาหลังถ่ายงานเสร็จฉันก็จะมาเล่นยิม
อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะคุณผู้ชมเวลาที่เราไปฟิตเนสอะคือถ้าเกิดว่าเราเป็นคุณเก้งเนี่ยการไป chain ฟิตเนสหรือว่าพวกฟิตเนสที่เป็นเขาเรียกอะไรแฟรนไชส์อะตอบโจทย์แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยการไปฟิตเนสแบบที่ local หน่อยตอบโจทย์
เป็นไง ตอบโจทย์ใช่
อันนี้จากประสบการณ์ที่เล่นมาหลายฟิตเนส
ฉันก็สองสาวฟิตเนสฉันก็ confirm ว่า chain ฟิตเนสเนี่ยดีกว่าหวังว่าพวกเขาคงจะไม่รู้นะ
ว่าเราเป็นเกย์อะ
ใช่
ที่แต่หน้าคุณแน่นขนาดนี้เขาไม่รู้ได้ไงวะ อุ้ยเขาโชว์ซิกแพคด้วยเหรอ อุ้ยนี่เราเขาวัดตัวกันตรงนี้ด้วยเหรอเลิศเกิน มันเวอร์เกิน อันนี้คือทำอะไรกันอยู่หรอ ก็เป็นเสียเขา
ทำอะไรกันเนาะ trick ของการจีบผู้ชายนะคะ ก็คือสมมติว่าเราชอบผู้ชายคนนั้นอะสมมติเป็นพี่โจ๊กนะแล้วเราชอบตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยแต่เราก็จะยังไว้ก่อน แต่พอเขาเริ่มที่จะเข้าไปหยิบดัมเบลเราจะลุกขึ้นทีแล้วก็ ไปเหยียบข้างๆกันแล้วก็ เล่นอะไรอะคะ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
อย่าทำอย่างนี้
จะทำอย่างนี้ก็ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่คุกคามถ้าน่าจะเล่นคือ dumbbell shoulder press นะครับเป็นอย่างนี้ เก้าอี้เนี่ยปรับตรงอย่างนี้ได้เลยคุณผู้ชม อันดับแรกนะคะ เราอยู่ท่านี้นะคะเตะเข่าขึ้นมาให้มันขึ้นมาอีกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ปกติจะเล่นท่านี้14
ฉันเล่น25
เอาเลยค่ะเล่นให้ดูหน่อย แล้วไม่มีด้วย
เริ่มนับ1,999,999 999,998 999,997
เป็นแมนพอหรือยัง
เป็นแมนมากสิ่งที่ทำ
ขอบคุณครับ
ต่อไปฉันจะเล่นแบบเต็มเซตแล้วนะคะคุณผู้ชม
เอาเลยค่ะ
เบอร์20เลยเหรอทำไม่ได้ละสิ เธอรู้สึกหิวไหมตอนเนี้ย
ไม่หิวเลย จริงๆบอกเลยนะว่าอยู่ท้องแล้วเล่นตรงเนี้ยได้ถึงเที่ยงคืนเลย
มันนานเกินนี่เพิ่ง11 โมง
อ๋อไม่ไหวค่ะ ให้กูยกอันนี้อีก1,000 เซต
แป๊บหนึ่งนะฉันขอดูฟอร์มเธอก่อนโอริโอได้เลยมันมากเธอมั่นกว่าที่ฉันคิด
ดูกันละกัน คนนั้นได้นะแม่
ได้เลย ท่านี้เป็นท่าที่คนอยากเล่นมากเพราะว่ามันช่วยให้เราแบบ
ดูปึกปัก
ดูบึกบึนที่สุดแล้วดู boy ที่สุดแล้วเวลาที่เรามีหน้าอกกันเนาะมันจะ
ใช่
มั่มเนี่ยมันน่ารัก
มันน่าขยำขย้ำ
ถูกต้อง
แล้วต้องหายใจให้ซี่ด้วยนะคะ
ยกขาขึ้นเลยก็แบบ
ซิกแพคไม่มีไม่เป็นไรแต่ถ้าอกแน่นไว้ก่อนแล้วมันก็คือฉ่ำ
คุณผู้ชมน่าจะช่วย save เพื่อนนะคะอย่าไปอยู่ตรงจุดที่มันเคลื่อนไหวนะคะเดี๋ยวโดนกระแทกตัวเองค่ะ เพื่อนสาวนานุษต่างดาว
โบทออริจี
จบ
ช่วยด้วยฉันไม่ไหวแล้ว ช่วยด้วยเอาทำไมแล้วไหนบอกเป็นโบทออริจี
ขาสั่น
เรื่องของผู้ชายดีมาก
ที่กำลังเข้ามาจริงนานุษต่างดาวใช
ใช่่
ดอกดีมาก
แป๊บนึงกำลังเซ็ตกล้องอยู่
เสร็จกล้องอยู่ อย่างแรกเลยจับให้มั่นเลยนะคะ
มันพอยังคะตาเธอตามองนี้ค่ะ
อ้าวขอโทษค่ะ
ตามองกล้องค่ะ
นานุต่างดาว
นานุต่างดาวใจ เห็นไหมล่ะ <laughs> ตามองกล้องหน่อยเพื่อน
แล้วถ้าเรารู้สึกว่าเรายกไม่ไหวเราลงมาพักก่อนเจทำได้
อยากเล่นเครื่องนั้นแล้ววะ
โอ้ยเธอแข็งแรงมากเจโอเจส้มโอเก่งมาก
อย่าเรียกส้มโอ เดี๋ยวเขารู้หมด
ถ้าซื้อเนี่ยไว้ที่บ้านแล้วก็แบบว่ามีฉากเขียวอ่ะเลิศอยู่นะ
แล้วก็เปิดออกมา
แล้วก็เปิดโชว์ขึ้นมาวู้ อันนี้เล่นยังไงนะอยากรู้จัง ขอฉัน
อุ้ยโทษแต่มันได้แขนอยู่นะ
นี่มันได้ตรงนี้ด้วยตรงนี้เป็นส่วนเสริมแต่ว่าหลักๆคือช่วงปีกของเธอยังไงล่ะ
คือจะได้เป็นหงส์สมใจ
Healthy มากค่ะจอชโอ้ซาร่าหุ่นคุณช่างกระชับอะไรเช่นนี้ฉันบอกเธอแล้วไงล่ะว่าการออกกำลังกายมันดีแค่ไหนและสำหรับคนที่อยากหุ่น S หุ่นเพรียวนะคะบอกเลยว่าการเลือกกินสิ่งดีๆเนี่ยสำคัญมากโดยเฉพาะสิ่งที่เรากินแล้วเราไม่ต้องมาชดใช้กรัมในภายหลังนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เหนื่อยวะ
กับ
<laughs> เป็นไงคะวันนี้
มีความสุขมากค่ะบอกเลยว่าวันนี้ได้มาเล่นฟิตเนสกับเพื่อนรักนะแล้วมันมีแรงฮึบขึ้นไปอีกนะ
ขอบคุณค่ะการได้เล่นกับเพื่อนรักมันก็ดีจริงๆโดยเฉพาะได้การพาเพื่อนรักมาลองตามหารักแท้
รักแท
้
บอกเลยว่าทำ
สำหรับวันนี้ที่ออกกำลังกายมาเนาะเธอรู้สึกแบบว่ายังไหวอยู่ไหมตอนนี้
ค่ะ ไหวอยู่สิเอาอะไรมาไม่ไหวล่ะก็พลังงานจะมาเต็มเอี่ยมไงล่ะ
เพราะอะไรเหรอ เต็มเอี่ยม
เต็มเปี่ยม <laughs> เต็มเปี่ยม
ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้าเรามาออกกำลังกายเนี่ยแล้วถ้าเราแบบอดอาหารมาเลยนะแล้วเรายังมาใช้พลังงานเยอะๆอีกเนี่ยบอกเลยว่าคุณผู้ชมจะรู้สึกโหยมากและอย่างที่บอกไปนะคะก็คือวันนี้พวกเรากินรองท้องมาก่อนก็คือเจ้าโยเกิร์ตเมจิ
อ่ะ ค่ะ
Double Zero นะคะตัวนี้เลย ปังมากก็คือมันอยู่ท้องด้วยแล้วมันอร่อยด้วยคุณผู้ชมไม่มีไขมันแล้วก็ไม่เติมน้ำตาลทรายเพิ่มนะคะเป็นความอร่อยที่แคลต่ำมากๆและจะบอกว่าไม่ใช่แค่คนที่ออกกำลังกายอย่างเดียวนะคนที่ไม่ออกกำลังกายแต่ว่าอยากจะลดหุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง อยากกินให้อยู่ท้องไม่อยากกินเยอะอะไรอย่างเงี้ยเจ้าตัวเนี้ยก็คือตอบโจทย์เลยนะค่ะ
ใช่ ใช feel นั้นนะคะรับรองว่าแบบ LS แน่นอน
ที่สุ ดค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะกับเจ้าตัวนี้เลยนะคะรสใหม่ล่าสุดนะคะโยเกิร์ตเมจิ Double Zero รส White Peach ค่ะ
ผสมบุกแล้วก็ผสมข้าวบาเล่ด้วยนะคะแล้วก็แน่นอนว่ามีอีก
ถูกต้อง
2รสนะคะ ก็คือรส original แล้วก็รส red berry นะคะ อันนี้หาซื้อง่ายมากที่ 7-Eleven แล้วก็ห้างสรรพสินค้าทั่วไปในราคาแค่ 15 บาทเท่านั้น
ถูกมากแถมอยู่ท้องอีก
สุดท้ายนี้แน่นอนสำหรับช่องคุณเก้งเราก็ต้องมีข้อคิด
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือถ้าคุณต้องการหารักแท้ คุณต้องการรักแท้แบบไหน คุณก็ไปหามันที่นั่นสิคะ ไปให้ถูกที่ถูกเวลา และคุณก็จะ อร่อย
เสียงดังมากเลย
คุณต้องการรักแท้แบบไหน คุณก็ไปที่นั่นสิคะ แล้วคุณก็จะได้เจอ ได้พบ และได้อ
อร่
ร่อย
อย กดไลค์กดแชร์กด subscribe เหมือนเดิมแล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เฮ้ยเหนื่อยว่ะ
เฮ้ยกินบุฟเฟ่
เฮ้ยหิว
ล้อเล่นค่ะ มันอยู่ท้อง
อ
อร่
ร่อย
อย อร่อยจริง อร่อยจริง
นะคะ ไปร่อนกันค่ะ
เย้